ปกิณณกธรรม ตอนที่ 71 สนทนาธรรมระหว่างเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน ประเทศอินเดีย ตุลาคม พุทธศักราช 2544
เพราะฉะนั้นการศึกษาของคนในสมัยก่อนนะคะ ศึกษาจากสภาพธรรมะที่มี และเขาก็รู้ว่าโลภะเนี่ยเขาเป็นไปทางตาบ้าง ทางหูบ้าง ทางจมูกบ้าง ทางลิ้นบ้าง ทางกายบ้าง ทางใจบ้าง ก็แล้วแต่จะพูดเป็นคำก็คือกามราคะ บ้าง ฉันทะบ้าง หรือโลภะมูลจิตบ้าง แล้วแต่ค่ะ คือศึกษาจากตัวที่สภาพธรรมะนั้นๆปรากฏ และถ้าสภาพธรรมะในวันนี้นะคะ ไม่มีทิฏฐิเจตสิกเกิดร่วมด้วย คนนั้นก็รู้ตามความเป็นจริง ไม่ต้องไปบอกว่าขณะนี้มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยหรือเปล่า ขณะนั้นมีหรือไม่มี เพราะว่าตัวจริงๆคือสภาพจิตที่เกิดขึ้นแต่ละคน ให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็เพียงแต่ใส่ชื่อเข้าไปเท่านั้น นี่คือการศึกษาที่ต่างกันนะคะ ของคนยุคก่อนกับคนยุคนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าจะเข้าใจธรรมะก็คือศึกษาจากสภาพธรรมะที่มี และก็ถ้าเป็นระดับของสติปัฏฐานก็สามารถที่จะค่อยๆเข้าใจถูกในสภาพที่เป็นนามธรรมกับสภาพที่เป็นรูปธรรม
อาจารย์คะอย่างนี้พูดเหมือนว่าสนใจสิ่งที่ปรากฏแล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่อง คือสนใจเรื่องธรรมะมากกว่าที่สนใจบัญญัติอะไรเกิดขึ้นในนึกคิด
ถ้าสิ่งนั้นไม่เกิดเราจำชื่อ ใช่ไหมคะ อย่างโลภะมูลจิตทิฏฐิคตะสัมปยุตเนี่ยเราจำชื่อแต่ขณะนี้ไม่มี แต่ขณะที่มีเราเข้าใจลักษณะนั้นซึ่งเป็นสภาพธรรมะจริงๆรู้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา จะเรียกชื่ออะไรก็ตรง คือถ้าเป็นโลภะมูลจิตทิฏฐิคตะวิปยุตคือไม่มีความเห็นผิดเกิดร่วมด้วยก็ตรงกับที่ทรงแสดงไว้ ขณะใดที่มีความเห็นผิดเกิดร่วมด้วยก็ตรงอีกตามที่ทรงแสดงไว้ ขณะที่เป็นอุเบกขาก็ตรงอีกขณะที่เป็นโสมนัสก็ตรงอีก คือเรียนจากสภาพธรรมะแล้วก็จะเข้าใจได้ ถ้าเรียนจากชื่อเราก็ไปหาตัวอย่างกันใหญ่เลยว่าขณะนั้นได้แก่โลภะมูลจิตทิฏฐิคตะสัมปยุตได้แก่ขณะไหนยังไง แต่ไม่ใช่ความเข้าใจในขณะที่สภาพธรรมะนั้นเกิดปรากฏนี่คือความต่างกัน ได้ยินเนี่ยค่ะคุณชินต้องบอกโสตวิญญาณหรือเปล่าคะ แล้วก็เสียงต้องมากระทบโสตประสาทะหรือเปล่า เห็นไหมคะถ้าเป็นอย่างนั้นขณะนั้นจะไม่รู้ลักษณะของสภาพที่ได้ยิน ไม่รู้ลักษณะของเสียง
กราบเรียนท่านอาจารย์นะครับ โดยปกติเนี่ยเราหลายๆคนนะครับเป็นผู้ที่อาจจะเรียกว่ามีกิเลสกุ้มรุมแล้วก็มีอกุศลเกิดขึ้นบ่อยแม้ว่าจะมีการฟังธรรมะการระลึกศึกษาภาพธรรมะก็ มีเหตุปัจจัยเกิดน้อยมากหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้นอย่างการที่จะเห็นประโยชน์ของการเจริญกุศลอื่นๆเนี่ยครับจะเป็นความเจาะจงหรือว่าจะเป็นตัวตนที่จะไปเจริญนะครับ
เราคงจะไม่ต้องเตรียมแผนการอะไรมากกันนะฮะเพราะว่าชีวิตแต่ละวันแต่ละขณะเนี่ยเราบังคับ ให้เป็นอย่างที่เราต้องการไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรารู้ตามความจริงค่ะทำไมคิดอย่างนี้ ถ้าไม่มีการสะสมมาที่จะคิดอย่างนี้ก็คิดอย่างนี้ไม่ได้ อย่างการที่จะมาที่อินเดียเนี่ยนะคะก็มีความคิดหลากหลาย มีทั้งคนที่ไม่มาก็ฝากของมา อะไรทำให้คิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะคิดอย่างไรเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้วางแผนการไว้ก่อน แต่ว่าเมื่อขณะใดจิตประเภทใดเกิดส่องไปถึงการสะสมของแต่ละคนที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็เป็นผู้ที่ได้ฟังธรรมะมามากนะคะทั้งพระวินัยพระสูตรพระพิธรรม แล้วเราก็เห็นประโยชน์อยู่แล้วว่าอกุศลไม่ดีแล้วก็กุศลก็ดีแต่ว่าเราจะมีกุศลเสมอพระโสดาบันได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือว่าไม่ว่าเราจะมีกุศลระดับใดนะคะจะให้ทานมากหรือว่าจะเป็นผู้รักษาศีล แต่ก็ยังไม่มั่นคงวันหนึ่งก็ล่วงศีลได้ และทานก็เป็นสิ่งที่เป็นการให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่คนอื่น แต่ขณะนั้นจะมีปัญญาที่จะออกจากสังสารวัฏไหม เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปคิดถึงเรื่องบารมีนะคะแต่ชีวิตของเราทุกขณะเนี่ยเป็นบารมี ถ้าเรามีการฟังธรรมะอยู่เรื่อยๆเนี่ยเป็นบารมีแล้วไม่ต้องไปคิดว่าเราจะทำบารมีหรือว่า หาบารมีอะไรอีก เรามีความอดทนมีขันติเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้าขณะนั้นเรามีก็หมายความว่าเราก็มีการสั่งสมบารมี ทีละเล็กทีละน้อยไปด้วยตามความสามารถ เราคงจะทำอย่างท่านที่ทำมาแล้วในพระไตรปิฎกโดยที่ไม่ใช่อัธยาศัยของเรา เช่นจะเดินประทักษิณจนกระทั่งฝ่าเท้าพองไปหมดเนี่ยเราก็คงทำไม่ได้ เพราะว่าต่างคนเนี่ยนะคะก็ต่างอัธยาศัย เราสามารถที่จะเห็นการสะสมตัวจริงของเราเนี่ยเมื่อสภาพธรรมะนั้นเกิด ถ้าสภาพธรรมะนั้นยังไม่เกิดตราบใดนะคะเราไม่รู้เลยค่ะว่าความลึกล้ำของจิตที่สะสมมาทั้งโลภะโทสะโมหะทางฝ่ายอกุศลกับทางฝ่ายกุศลเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ เตือนแล้วค่ะให้เรารู้ว่ายังไม่ได้ดับอกุศลทั้งหลายเนี่ยยังไม่ได้ดับ ถ้ารู้อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ทำกุศล คือพิจารณาเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ดีไม่ถูกเราก็ไม่ทำอย่างน้อยขณะนั้นก็เป็นการคิดที่เป็นกุศล แต่เราก็ยับยั้งไม่ได้อีกถ้าถึงเวลาที่จิตจะเกิดเป็นอกุศลก็เกิดเป็นอกุศลให้เห็นอีกว่ายังมีแล้วก็เห็นความน่ารังเกียจเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ก่อนนั้นเราไปเห็นความน่ารังเกียจนะคะแต่เวลาที่อกุศลจิตเกิดไม่เห็น แต่ว่าเราจะเห็นความน่ารังเกียจของอกุศลเมื่อสิ่งนั้นเกิดปรากฏและเราก็เห็นว่านั่นเป็นโทษแต่ไม่ใช่ว่าเราคิดวางแผนการคิดได้ค่ะไม่ใช่ใครก็คิดไม่ได้แต่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นจริงได้ไหม ถ้าทุกคนอยากจะคิดดีนะคะ ให้คิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นทุกคนแต่ถึงเวลาจริงๆก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าให้เข้าใจถูกตั้งแต่ต้นนะคะว่าธรรมะทั้งหลายเนี่ยเป็นอนัตตา ถ้าเราสะสมสิ่งที่ดีมาแน่นอนค่ะเป็นปัจจัยให้กุศลจิตในทางนั้นๆเกิดขึ้น ถ้าเราเคยฟังธรรมะแล้วเห็นประโยชน์เนี่ยแล้ววันนี้เราจะไม่ฟังละ เป็นไปได้ไหมคะ ก็เป็นไปไม่ได้ก็มีปัจจัยที่จะให้ฟังมีปัจจัยที่จะให้พิจารณา และอกุศลเราก็จะมาบอกว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแต่เวลามีปัจจัยก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพวกความคิดนึกเนี่ยค่ะยับยั้งไม่ได้ แต่ความจริงเป็นอีกอย่างหนึ่ง และการที่จะเรารู้จักตัวของเราเองเนี่ยนะคะชัดเจนขึ้นต่อเมื่อสิ่งที่สะสมไว้ในจิตนะคะมีเหตุปัจจัยเกิดทำให้เรารู้ว่านี่คือระดับของกุศลหรืออกุศลที่เราสะสมมา ให้เข้าใจความเป็นอนัตตามากขึ้นเป็นความเข้าใจไม่ใช่เพียงพูดว่าเป็นอนัตตา อย่างพูดว่าเป็นอนัตตาไม่ได้หมายความว่าเราเข้าใจความเป็นอนัตตา
กราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะ ท่านอาจารย์แสดงถึงเรื่องของการระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่ว่าให้ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏขณะนี้ แต่ถ้า โดยปกติเนี่ยเราก็มักจะ คิดย้อนไปเรื่องราวของสภาพธรรมะที่เกิดไปแล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาได้ถูกต้องในเรื่องของสิ่งที่เกิดไปแล้ว ทีนี้มาคิดว่าการที่เราคิดย้อนไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เป็นปัจจัยให้เราเนี่ยสามารถที่จะน้อมในการที่จะขัดเกลาถ้าเกิดสิ่งที่ได้เกิดไปแล้วเป็นอกุศลแต่ว่าถ้าสิ่งไหนที่ น้อมคิดไปแล้วเกิดกุศลก็จะเป็นปัจจัยทำให้เราเจริญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันยังไงกับที่ท่านอาจารย์กล่าว
หมายความว่าเราไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะเราเพียงคิด วิตกกะเจตสิก เป็นกุศลวิตกก็มีเป็นอกุศลวิตกก็มีก็เป็นความจริงเพียงแต่ว่าขณะนั้นเราไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นการได้ฟังพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้เนี่ยซึ่ง ผู้ที่เคยปฏิญาณว่ารู้เช่นอุทกดาบส เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยค่ะหมดกิเลสไม่มีกิเลสเลยเพราะเขาระงับกิเลสไว้จนกระทั่งถึง เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเขาเข้าใจว่าเขาไม่มีกิเลสเลย แต่การที่เรามีโอกาสได้ฟังพระธรรมที่ทรงแสดงนะคะว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา อุทกดาบสไม่ได้ยินคำนี้ เขาไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าธรรมะขณะนี้เป็นอนัตตา แต่โอกาสที่เราได้เกิดมาได้ฟังธรรมเราจะสะสมความเข้าใจถูกในเรื่องความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะหรือไม่ หรือว่าเราก็พอใจที่จะเป็นกุศลวิตก
เราคงไม่ต้องการพออยู่แค่เป็นกุศลวิตกเท่านั้นนะคะก็คงจะน้อมที่จะ ระลึกถึงสภาพธรรมะเพื่อให้เป็นเหตุปัจจัยที่ ขัดเกลาตัวเองจนกระทั่งสามารถที่จะ ละคายความเป็นตัวตน
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะไม่มีคำถามนี้เลย คือว่าเมื่อสติปัฏฐานยังไม่เกิดนะคะก็แล้วแต่สภาพธรรมะใดเกิดแต่ไม่ขาดการฟังพระธรรม เพราะรู้ว่าการที่สติปัฏฐานจะเกิดได้เนี่ยต้องเป็นความเข้าใจหนักแน่นมั่นคง
ค่ะ เกิดเราระลึกถึงกุศลจิต เป็นกุศลวิตก ก็ยัง
เป็นเราค่ะตราบใดที่สติปัฏฐานไม่เกิดต้องเป็นเราค่ะ
เป็นเรา
แล้วเราก็จะเป็นเราไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าสติระลึกรู้ว่าขณะนี้เป็นไปในกุศลวิตกอันนี้ยังจะทำให้การคิดแม้กระทั่งกุศลวิตกสั้นลงเนี่ยย่อมเป็น
ค่ะก็เป็นสิ่งที่เราหวัง ไม่ใช่เรื่องละ
ใช่
หนทางที่ยากนะหนทางนี้ที่ยากมากก็คือต้องพร้อมกับการละ เป็นไปกับการละ เพราะว่าเรื่องละเป็นหน้าที่ของปัญญาเรื่องติดเป็นหน้าที่ของโลภะ ถ้าเรายังไม่เห็นโลภะที่จะทำให้เราติด เราก็จะไม่รู้เลยว่านั่นคือโลภะ
อาจารย์พูดทุกครั้งเลยนะครับว่า ศึกษาธรรมะให้เข้าใจถูกต้องเนี่ยต้องมีความระมัดระวังต้องเป็นผู้ตรงต้องไปในทางที่ถูกแล้วก็อุปสรรคหลายๆอย่างที่ทำให้ความเข้าใจที่ถูกต้องไม่เกิดเนี่ยอย่างเช่นความไม่มีตัวตนเป็นต้นความอยากเป็นต้นซึ่งสำหรับผู้ที่ศึกษาใหม่ๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะฮะไม่ปรากฏอย่างง่ายคือจะพาตัวเองเข้ารกเข้าบงไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์ช่วยชี้แนะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้ปิดกั้นความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างนี้เป็นต้นตั้งแต่ขั้นฟังขั้น
เมื่อได้ยินคำอะไรนะคะขอให้เข้าใจคำนั้นจริงๆอย่าไปคิดว่าเข้าใจแล้วค่ะ อย่างคำว่าธรรมะเนี่ยฟังดูก็ง่ายนะคะ คือทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะเนี่ยแต่ทุกอย่างที่มีจริงคำว่าเป็นธรรมะเนี่ยคืออย่างไร ถ้าไม่ถึงวิปัสสนาญาณะก็ไม่ประจักษ์ความเป็นธาตุ แต่ว่าเราเริ่มที่จะมีความคิดใหม่ เพราะว่าความคิดเดิมของเราเนี่ยคือเรา แล้วก็พี่น้องเพื่อนฝูงทั้งหมดโลกนี่เลยใช่ไหมคะ แต่ตามความเป็นจริงก็คือว่าเป็นธรรมะทั้งหมด อันนี้แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไรก็เป็นธรรมะ แต่ธรรมะที่มีจริงเนี่ยค่ะก็มีลักษณะที่ต่างกันเป็นสองอย่าง คือนามธรรมกับรูปธรรม ฟังแค่นี้ก็หยุดไม่ได้ คิดว่าเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ เพราะเหตุว่าได้ยินคำว่านามธรรม แสดงว่ามีธาตุชนิดหนึ่ง คำว่าธาตุนี่แสดงแล้วค่ะ ว่า ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ แต่นามธาตุที่เกิดหมายความว่ามีปัจจัยเกิด เพราะฉะนั้นเวลาที่นามธาตุใดไม่เกิดไม่ปรากฏเราจะไปรู้นามธาตุนั้นก็ไม่ได้ และขณะนี้ที่จะเข้าใจนามธาตุคือเริ่มเข้าใจก็คือว่านามธาตุที่เกิดเนี่ยนะคะเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้เมื่อเกิดแล้วต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ส่วนรูปธาตุมีจริงๆค่ะ จะอยู่ที่ตัวเราจะอยู่ที่กิ่งไม้จะอยู่ที่หญ้าในพระวิหารเชตวันอย่างที่ข้อความในพระไตรปิฎกว่าถ้ามีใครเผาหญ้าเมื่อกี้เขาก็เผาหญ้าในพระวิหารเชตวันที่เรากำลังเดินมาพอดีเนี่ยนะคะแล้วก็เราจะ ต้องเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่ารูปเป็นรูปไม่ว่าจะที่หญ้าที่พระเชตวันหรือรูปที่กาย ก็คือสภาพที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้ คือเวลาฟังเนี่ยต้องเข้าใจนะคะแล้วต้องฟังด้วยการ เข้าใจในคำนั้นแล้วก็อย่าคิดว่าพอแล้วหมดแล้วไปหาจิตกี่ดวงเจตสิกกี่ดวงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่แม้แต่คำว่ารูปธาตุเป็นสภาพที่ไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตรงไหนลักษณะที่ไม่รู้เป็นรูปทั้งหมด คือต้องค่อยๆเข้าใจนะคะแล้วก็พิสูจน์ความจริงว่าที่ตัวมีรูปธาตุไหมหรือว่าเป็นเรา เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งที่ตัวก็เหมือนเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งที่อื่น ต้องเข้าใจมั่นคงว่ารูปธาตุเป็นรูปธาตุ เคยมีความคิดว่าที่ตัวหรือข้างนอกแต่ตามความจริงนะคะรูปธาตุมีปัจจัยเกิดและดับ แล้วเราก็ไปทรงจำว่าอยู่ตรงไหนที่ไหน แต่ความจริงการที่จะรู้ลักษณะของรูปธาตุก็คือว่า ไม่ต้องไปนึกถึงที่แต่มีลักษณะของรูปปรากฏให้เข้าใจในความเป็นรูปนะคะ ซึ่งเมื่อปัญญาถึงความสมบูรณ์ก็จะประจักษ์การเกิดดับ เพราะเหตุว่าถ้ารูปนั้นไม่เกิด รูปนั้นจะปรากฏไหม แต่เวลาที่รูปปรากฏ ปัญญาสามารถที่จะรู้ไหมว่ารูปนั้นเกิดเห็นการเกิดของรูปนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นปัญญานี้ต้องตามลำดับขั้นจริงๆคือเมื่อฟังแล้วก็เริ่มเข้าใจนะคะถึงความเป็นธาตุถึงความเป็นธรรมะถึงความเป็นรูปธรรมนามธรรมก่อน แล้วก็เวลาที่มีสภาพธรรมะใดกำลังปรากฏนะคะ ถ้าเป็นผู้ที่อบรมความเข้าใจมามั่นคงนะคะสามารถที่จะระลึกคือขณะนั้นนะคะมีการพิจารณาหรือว่าจะใช้คำว่าค่อยๆเข้าใจ ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏเช่นเห็นเนี่ย บางคนก็อาจจะคิด เห็นเป็นนามธรรมห้ามไม่ได้แต่ขณะที่ไม่คิดว่าเห็นเป็นนามธรรมเห็นก็เห็น แสดงว่าธาตุชนิดนี้ไม่ต้องเรียกชื่อ เกิดขึ้นทำหน้าที่ของธาตุนั้นๆเนี่ยค่ะคือฟังเรื่องสภาพธรรมะจนเข้าใจในความเป็นธรรมะ และเวลาที่สติระลึกนี่นะคะความเข้าใจก็จะค่อยๆเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ต้องอบรมค่ะอย่างผู้คนในสมัยพระทีปังกรเนี่ยนะคะ สี่อสงไขยแสนกัปจนถึงสมัยพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่าจีระกาละภาวนา การฟังธรรมะแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่มุ่งจะได้อะไรเลย แต่มุ่งที่ว่าสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏหรือเปล่า ถ้ายังไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏนะคะก็ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยศึกษาธรรมะเพื่ออะไร ถ้ายังไม่สามารถที่จะรู้ได้แบบเพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้การศึกษาของเราก็ไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าเป็นเพียงเรื่องราวที่จำเหมือนเราเรียนประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์เราก็จำได้
พออาจารย์พูดอย่างนี้นะฮะทุกคนก็อยากที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ
แต่ ค่อยๆเข้าใจไงคะ และก็เป็นผู้ตรงสำหรับตัวเองค่ะว่ากำลังค่อยๆหรือเปล่าอย่างขณะเห็นเนี่ยไม่เคยระลึกเลย หรือว่าแข็งทั้งวันเนี่ยไม่เคยระลึกเลย เพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะเนี่ยคืออย่างไรขณะไหนไม่ใช่สมาธินี่แน่นอน แล้วก็สติสัมปชัญญะนะคะก็คือ ตามรู้หรือรู้ลักษณะที่กำลังปรากฏนั่นเอง จากการศึกษาเนี่ยเราทราบว่าแข็งปรากฏกับกายวิญญาณ ทุกคนที่มีกายประสาทะเนี่ยจะต้องรู้ลักษณะที่แข็งหรืออ่อนเย็นหรือร้อน เด็กรู้ไหมคะ เด็กรู้นะคะแต่ไม่มีสติที่ตามรู้หรือระลึกหรือรู้ตรงนั้นแม้เพียงนิดเดียวเพราะเหตุใดคะ เพราะเหตุว่าสภาพนั้นดับและสภาพธรรมะอื่นก็เกิดต่อ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะรู้ลักษณะของสติสัมปชัญญะเนี่ยต้องเป็นผู้ที่อบรมแล้วก็รู้ว่าขณะนั้นนะคะไม่ใช่เพียงแข็งปรากฏเหมือนอย่างตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายแต่เดี๋ยวนี้แข็งกำลังปรากฏกับสติหรือเปล่าหรือว่าเพียงกับกายวิญญาณ ถ้าสติก็คือมีการใส่ใจตรงนั้นระลึกตรงนั้น เพื่อที่จะเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพรู้หรือลักษณะของรูป เพราะมีสองอย่างในขณะนั้น แต่ที่เราขณะนี้มีทุกอย่างเพราะว่าสภาพธรรมะเกิดดับสืบต่อเร็วมากนะคะรวมจนกระทั่งเป็นคนเป็นสัตว์แต่ถ้าแยกออกไปทีละทวาร มีภวังคจิตขั้นด้วย จุดประสงค์ของการเรียนเพื่อเรียนให้เข้าใจจริงๆว่าไม่ใช่เราแน่นอน เพียงเกิดแล้วก็ดับตั้งแต่เช้ามา อาหารที่รับประทานตอนเช้าความรู้สึกตอนเช้าเวลานี้อยู่ที่ไหน ไม่มีเลยและต่อไปความรู้สึกขณะนี้ก็ไม่มีซึ่งความจริงและเร็วยิ่งกว่านั้นอีกค่ะคือแม้ขณะนี้สภาพธรรมะก็ปรากฏเพียงทีละอย่างสั้นมาก เพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะคือสั้นอย่างนั้นแต่กำลังรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏ ถ้าเป็นเรื่องอย่างที่ว่ากระทบก็คือไม่ใช่ แต่ว่ามีลักษณะที่ปรากฏให้ค่อยๆเข้าใจขึ้น ไม่ต้องไปคิดถึงทวารไม่ต้องไปคิดถึงดวงไม่ต้องไปคิดถึงอะไรเลยนะคะ แต่ว่าความเข้าใจของสภาพธรรมะเนี่ยกำลังอยู่ตรงลักษณะที่มีจริงๆซึ่งแต่ก่อนไม่เคยใส่ใจเย็นก็เย็นไปร้อนก็ร้อนไปก็เป็นเรื่องเป็นราวติดตามมาทันที พอเห็นก็เป็นเรื่องราวทันทีพอแข็งก็เป็นเรื่องราวทันทีพอได้ยินก็เป็นเรื่องราวทันที แต่เวลาที่สติเกิดก็คือว่าใส่ใจในสภาพที่เป็นปรมัตถ์ ขณะนั้นนะคะ คือมีสติสัมปชัญญะที่รู้ลักษณะนั้น เพียงแต่ว่าปัญญายังไม่เจริญถึงขั้นที่จะประจักษ์แจ้ง แต่ก็มีความเข้าใจถูกต้องว่าถ้าสติไม่เกิดระลึกตรงนั้นไม่มีทาง ที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังเกิดดับ เพราะเกิดแล้วดับแล้วเร็วทุกขณะ
ผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยชี้แนะว่าความมีตัวตนเนี่ยจะมาแทรกอยู่ตรงไหนได้บ้างแล้ว จะเป็นอุปสรรคได้ตรงไหนบ้างนะครับ
พอศึกษาเรื่องกิเลสก็โอ้ยโวยวาย มีกิเลสเยอะ เมื่อไหร่กิเลสจะหมด นี่ตัวตนหรือเปล่าคะ แต่ถ้าศึกษาว่ากิเลสเป็นธรรมดาเพราะว่าเป็นธรรมะค่ะ จะไม่เป็นธรรมะได้ยังไงบังคับไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ และก็ปรากฏลักษณะของกิเลสชนิดไหนก็คือว่ามีปัจจัยที่กิเลสชนิดนั้นจะเกิด ไปเปลี่ยนระดับของกิเลสตรงนั้นให้เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ นี่คือการเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะ แม้ขั้นคิดนะคะ แต่ภายหลังเนี่ยเวลาที่สภาพธรรมะใดปรากฏก็สามารถที่จะระลึกลักษณะเพราะว่ามีลักษณะที่ไม่ใช่เราแต่ว่าไม่เคยระลึกลักษณะที่ไม่ใช่เราเพราะเหตุว่าเป็นเราทุกที จนกว่าจะระลึกลักษณะที่ไม่ใช่เราและค่อยๆเข้าใจความเป็นอนัตตาคือไม่ใช่เราจริงๆเพิ่มขึ้น
กับเรียนอาจารย์ อยากขอเรียนถามอาจารย์ว่าการนั่งสมาธิเดินจงกรมที่ว่า ถูกต้อง อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่ พวกเราที่บางท่านเข้าไปทำกันอยู่เนี่ยนะคะ ดิฉันก็เข้าใจตามที่อาจารย์อธิบายให้ฟังว่า มันไม่ได้เกิดปัญญาอะไรเลยนะคะเป็น
แล้วก็ไปทำทำไมอะคะ ถ้ามีคนที่ช่วยให้เราเกิดปัญญา กับมีคนที่บอกให้เราทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เราจะตามใคร มีคนหนึ่งนะคะก็บอกให้เราทำค่ะเราก็ทำตามเขาแต่อีกคนหนึ่งเขาไม่ได้บอกให้ทำแต่เขาอธิบายเหตุผลให้เข้าใจสภาพธรรมะ
ก็ ค่ะ ค่ะ
และจะสนใจอย่างไหนคะ
ก็สนใจที่จะให้เกิดปัญญา
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่ใช่ปัญญา
ค่ะ คือตามที่ดิฉันคิดนะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อว่าอยู่ในสภาพชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะ ถ้าจะเป็นโลภะอีกละสิมละมั้ง การที่จะสติระลึกรู้ สภาพธรรมะเนี่ยนะคะ
ระลึกไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เข้าใจธรรมะก่อน
ค่ะ ก็ต้องขั้นต้นก็ต้องเข้าใจค่ะ
ขอเรียนถามท่านอาจารย์ครับ สำหรับบุคคลที่เพิ่งเริ่มเจริญสติปัฏฐานใหม่หรือว่ายังไม่มีสติปัฏฐานเกิดเลยนี่นะครับก็อาจจะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของธรรมะเมื่อศึกษาแล้วก็มีความสนใจอยากจะรู้นะครับว่าสภาพธรรมะเนี่ยตามความจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรใช่ไหมครับก็มีการพูดกันว่าถ้าอยากจะรู้สภาพธรรมะ ก็ไม่สามารถจะรู้สภาพธรรมะนั้นได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าบุคคลที่เจริญสติปัฏฐานขั้นต้นๆนี้ ไม่มีความอยากที่จะรู้ ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นหรือไงครับ
เห็นขณะนี้เป็นสภาพธรรมะหรือเปล่าคะ
เป็นครับ
แล้วก็อยากจะรู้ว่าเห็นเป็นธรรมะยังไงใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงสภาพธรรมะเราไม่ได้พูดลอยๆนะคะมีสิ่งที่กำลังเป็นธรรมะเดี๋ยวนี้แล้วอยากจะเห็นว่าสภาพธรรมะนี้เป็นธรรมะยังไงเหรอคะ
ก็คือว่า มีความสงสัยว่าสำหรับบุคคลนะครับที่มีแม้แต่มีสติปัฏฐานขั้นต้นนี้จะไม่มีเลยนะครับว่าความอยากที่จะรู้ ให้มากขึ้นอยากจะมีสติปัฏฐานมากขึ้นอะไรประเภทนั้นนะครับ
คนที่เจริญสติปัฏฐานจะรู้ค่ะว่าแม้ขณะนั้นความอยากก็ไม่ใช่หนทาง
เพราะว่าการเจริญสติปัญญาเป็นการละเพราะฉะนั้นก็รู้ว่าความอยากนี้ก็ไม่ใช่หนทางแต่แม้กระนั้นก็ไม่ใช่หมายความว่าความอยากนี้มันจะหายไปหมด
ไม่มีทางหายเลยค่ะ
ครับ